เรามาต่อกันใน EP 2 นะครับ หลังจากที่ทำการทบทวนนะครับ เกี่ยวกับการเกิดภาพของกระจกเว้ากระจกนูนนะครับ เลนนูนเลนเว้ามาแล้วนะครับ ใน EP นี้เราก็จะนำสูตรนะครับ การคำนวณมาฝึกทำโจทย์กันนะครับ ก็ก่อนที่จะทำโจทย์นะพี่ก็ขอทบทวนนะครับ ตามที่พี่เคยแนะนำนะครับ เราก็พยายามเขียนนะครับ เราก็พยายามสร้างตารางขึ้นมา เราเขียนตรงนี้เป็น F ก็คือนะครับ ความยาวโฟกัสนะครับ น้องก็ต้องจำสัญลักษณ์มาได้นะ S ก็คือระยะวัตถุ S dash คือระยะภาพนะครับ เสร็จแล้วเราก็รู้นะครับ กระจกเว้านะ กระจกเว้าคู่กับเลนนูนนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจกนูนนะครับ คู่กับเลนเว้า กระจกนูนคู่กับเลนเว้านะครับเสร็จแล้วเครื่องหมายนะครับ ถ้าเป็นความยาวโฟกัสก็คือ กระจกเว้าเลนนูนเป็นบวก กระจกนูนเลนเว้าเป็นลบนะครับ ระยะวัตถุนะครับ S ก็กระจกเว้าเลนนูนเป็นบวกนะครับ แล้วก็กระจกนูนเลนเว้าเป็นบวกทั้งคู่นะครับ ต่อไปก็ระยะภาพนะครับ จะเป็นบวกเมื่อเกิดภาพอะไรครับ ภาพจริงนะครับ เป็นลบเมื่อเกิดภาพเสมือนนะครับ เพราะว่าเลนเว้ากระจกเว้าเลนนูนมันเกิดได้ทั้งภาพจริง และภาพเสมือน ส่วนกระจกนูนเลนเว้าเกิดภาพเสมือนอย่างเดียว เพราะงั้นมันก็เลยเป็นลบนะครับ เพราะว่าเป็นภาพเกิดภาพเสมือนอย่างเดียวนะครับ อันนี้น้องต้องจำได้นะ ถ้าจำไม่ได้ก็คือก็ไปอ่านทบทวนนะครับ ในหนังสือแบบเรียนหรือไม่ ก็จะให้ดีก็คือก็เปิดดูคลิปของพี่นะครับ ซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวก็จำได้นะครับ กระจกนูนเลนเว้าก็เกิดภาพเสมือนนะครับ อย่างเดียวมันก็เลยเป็นลบพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็มาฝึกทำโจทย์นะครับ ก่อนที่เราจะฝึกทำโจทย์ก็คือก็ทบทวนสูตรพี่พาทบทวนสูตรนะครับ สูตรที่เราใช้ก็คือมีอะไรครับ 1 ส่วน f เท่ากับนะครับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash โดย f คือความยาวโฟกัส s คือระยะวัตถุ s dash คือระยะภาพพอเรารู้แล้วก็มาลองทำโจทย์นะครับ โจทย์เขาบอกว่านะครับ ข้อที่ 1 นะ วางวัตถุไว้บนกระจกเว้าที่มีความยาวโฟกัส 5 เซนติเมตร ปรากฏว่าเกิดภาพจริงขึ้นระยะห่างจากกระจก 10 เซนติเมตร จงหาว่าวัตถุอยู่ห่างจากกระจกเท่าใด เพราะฉะนั้นเขาถามหาเกี่ยวกับระยะวัตถุนะครับ ก็คือ S ถูกไหมครับ โจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง F กำหนดมาแล้วนะครับ ระยะห่างจากภาพก็คือภาพที่เกิดขึ้นก็คือระยะห่างของภาพก็คือ S dash นะครับ กำหนดมาแล้ว เพราะงั้นหา S ก็เข้าสูตรเลยนะครับ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash นะครับ ก็เป็น 1 ส่วน f ก็คือ 5 ถูกไหมครับ เท่ากับ 1 ส่วน s โจทย์ให้หานะครับ แล้วก็บวก 1 ส่วน s dash ก็คือ 10 เพราะฉะนั้นเราก็ได้ 1 ส่วน s เท่ากับ 1 ส่วน 10 ถูกไหมครับ เพราะงั้น s ก็มีค่าเท่ากับนะ1ส่วน 10 10 ตัวล่างมันเท่ากับ s ถูกไหมเพราะงั้น s ก็เท่ากับ 10 นะครับเซนติเมตร คราวนี้เรามาดูการแทนเครื่องหมายมันนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับมันเกิดเป็นภาพจริงถูกไหมภาพจริงก็คือ s dash จะมีค่าเป็นบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ s dash ตัวนี้มีค่าเป็นบวกใช่ไหม พี่ก็แทนตัวนี้เท่ากับ 10 เฉยๆ โดยไม่ได้มีเครื่องหมายลบอยู่หน้า 10 นะครับ เพราะว่า เขาบอกว่ามันเป็นกระจกเว้านะครับ น้องก็ดูตรงนี้ กระจกเว้าถูกไหมครับ ถ้าเป็นภาพจริงจะเป็นนะ s dash เป็นภาพจริงจะเป็น บวกนะครับ อันนี้เขากำหนดมาเกิดภาพจริงนะครับ s dash ก็มีค่าเป็นบวกนะครับ แล้วก็ s ก็คือนะครับระยะของ วัตถุมันเป็นบวกอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเลนส์ไม่ว่าจะเป็นกระจกหรือเลนส์ชนิดไหน เราก็ไม่ต้องไปคิด เสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของความถี่ถูกไหม ในส่วนของโฟกัสนะครับ F เป็นโจทย์กำหนดว่าเป็นกระจกเว้าเห็นไหมกระจกเว้าก็คือโฟกัสก็จะเป็นบวกเห็นไหมครับโฟกัสพี่ก็แทนด้วย 5 เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีเครื่องหมายติดลบ อันนี้ก็เป็น ในส่วนที่น้องๆจะต้องรู้ในการทำข้อสอบนะครับ เรา มาฝึกทำโจทย์อีกข้อหนึ่งครับ เขาบอกว่าวางวัตถุไว้หน้ากระจกนูนที่มีโฟกัสนะครับ เท่ากับ 10 เซนติเมตรนะครับ ปรากฏว่าเกิดภาพขึ้นที่ระยะห่างจากกระจก 5 เซนติเมตร จงหาว่าวัตถุอยู่ห่างจากกระจก กี่เซนติเมตร โจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง F ใช่ไหมครับ ความยาวโฟกัส แล้วก็ เกิดภาพขึ้นระยะห่าง 5 เซนติเมตร อันนี้ก็คือ S dash ถูกไหมโจทย์ต้องการหา ระยะห่างของวัตถุก็คือ S สูตรที่เราจำได้นะครับ เราต้องจำได้แล้วนะ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวก 1 ส่วน s dash คราวนี้เรามาดูนะครับ สิ่งที่ยุ่งยากก็คือการแทนเครื่องหมาย f s แล้วก็ s dash ว่าจะเป็นค่าบวกหรือเป็นลบ โจทย์กำหนดว่ากระจกนูน กระจกนูนนะครับ กระจกนูนเราต้องรู้แล้วนะ กระจกนูนเป็นไงครับ F เป็นลบนะครับ F เป็นลบ กระจกนูน F จะเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราก็แทนนะครับ1ส่วนนะครับ ลบ10นะครับ F เป็นลบ เท่ากับ 1ส่วน S ที่โจทย์หานะครับ บวก 1ส่วน S dash เป็นอะไรครับ S dash ก็ต้องเป็น ลบถูกไหมครับ เพราะว่าเป็นกระจกนูนนะ เกิดภาพเสมือนเท่านั้น นะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตทบทวน S dash นะครับ กระจกนูนเป็นภาพเสมือนเท่านั้นนะครับ ติดลบ ตารางเมื่อกี้น้องต้อง จำได้นะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น ลบ5ถูกไหมครับ เพราะว่า S dash ก็คือเขากำหนดมาเท่ากับ5ลบ5เพราะฉะนั้น1ส่วน s ก็ได้เท่ากับ1ส่วน10อันนี้น้องย้ายข้างได้นะ พี่รัดเลยนะ น้องต้องย้ายข้างเศษส่วนนะครับ แล้วไปบวกกันนะครับ หรือเอาไปลบกัน น้องก็ต้องรู้หลักการนะครับ การบวกลบเศษส่วนแล้วนะครับ อันนี้พี่รัดมานะ1ส่วน s ก็เท่ากับ10เพราะฉะนั้น s ก็เท่ากับ10ก็คือระยะ วัตถุนะครับ ระยะวัตถุเท่ากับ10เซนติเมตร มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่3นะครับ วางวัตถุไว้หน้ากระจกโค้งที่มี นะครับ ความยาวโฟกัส 40 เซนติเมตร ปรากฏว่าใช้ฉากรับภาพนะครับ ได้ระยะ 120 เซนติเมตรหน้ากระจกนะครับ จงหาว่าวัตถุอยู่ห่างจากกระจกกี่เซนติเมตร และมีขนาดภาพเป็นกี่เท่า ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือถามหาอะไรบ้างนะครับ 1ก็คือถามหา s ถูกไหม เนี่ย ระยะห่างวัตถุก็คือ s แล้วก็ถามหานะครับขนาดภาพว่าเป็นกี่เท่า ถามหา m นะครับ ข้อนี้เราจะต้องหาอยู่2อย่างก็คือ ระยะของวัตถุ s นะครับ แล้วก็ กำลังขยายของภาพนะครับก็คือ m นะครับ คราวนี้เราก็มาดูสูตรทบทวนสูตรน้องต้องจำให้ได้นะ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash นะครับกำลังล่ะ กำลังก็คือ m เท่ากับนะครับ s dash ส่วน s นะครับหรือเท่ากับ i ส่วน o นะครับ หรือเท่ากับอะไรอีก f ส่วน s ลบ f เท่ากับ s dash ลบ f ส่วน f น้องจำได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้เราก็พิจารณาว่าถ้าเราหากำลังขยายเราจะใช้อะไรในเมื่อเรารู้ s และ s dash ถูกไหมครับ ถ้าเรารู้ s และ s dash เราก็ใช้แค่ตรงนี้นะครับ กำลังขยายเท่ากับ s dash ส่วน s นั่นเองเราก็มาเริ่มทำอันดับแรกเราก็ต้องหา ค่า s ออกมาก่อนนะครับเราก็โจทย์กำหนด คราวนี้เราก็มาพิจารณาเรื่องเครื่องหมาย เขาบอกว่ายังไงครับ ปรากฏภาพนะครับ ปรากฏภาพ เขาบอกว่าปรากฏว่าใช้ฉากรับภาพนะในระยะ 120 หน้ากระจกนะครับ หน้ากระจกนะครับหน้ากระจกเพราะฉะนั้นเครื่องหมายต่างๆมันก็เลยเป็นบวกหมด แล้วก็มาเริ่มครับ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash นะครับโจทย์กำหนดมาก็คือ ระยะโฟกัสเท่ากับ40ใช่ไหม สิ่งที่เราหาก็คือ1ส่วน s ผิดสีน้ำเงินแล้วกัน ตัวหาก็คือ1ส่วน s นะ หาค่า s ก็บวก1ส่วน s dash โจทย์กำหนดมาก็คือ120เพราะฉะนั้น เราก็จะได้1ส่วน s เท่ากับ1ส่วน60เพราะฉะนั้น s เท่ากับ60เซนติเมตร ครับอันนี้เราก็ย้ายข้างก่อนนะเราอยากรู้แล้วก็120ย้ายมาฝั่งนี้นะครับก็เป็น1ส่วน40ลบ1ส่วน120นะครับเราก็ ทำให้ส่วนมันเท่ากันแล้วก็มาลบกันนะมันก็จะได้เป็น1ส่วน60เพราะฉะนั้น s ก็เลยเท่ากับ60คราวนี้เราก็หา m ถูกไหมครับ กำลังมันก็เท่ากับ s dash ส่วน s นะเราได้ s ออกมาแล้วนี่นะครับ s dash เขากำหนดมาเท่ากับ120นะครับ s ที่เราหาออกมาเท่ากับ60เพราะฉะนั้นกำลังเท่ากับ2เท่านะครับ พิจารณาข้อนี้นะครับค่า s dash ที่พี่ใช้แทนก็คือ s dash ที่มีค่าเท่ากับ120พี่เขียนสีเขียวแล้ว นะครับ s dash นี้ เป็นบวกเพราะอะไรครับเพราะเขาใช้ฉากแล้วมันเกิดภาพ จริงนะครับ ภาพจริงก็คือในส่วนของเลนครับ มันในส่วนของกระจกนะครับมันก็จะเป็น บวกนะครับเป็นเครื่องหมายบวกอันนี้น้องไม่สับสนนะครับ ถ้าสับสนก็ไปทบทวนนะครับไปทบทวนนะครับตารางเครื่องหมายที่พี่พาทำเมื่อสักครู่ เรามาฝึกทำโจทย์ข้อ 4 ก่อนทำโจทย์ข้อ 4 นะครับก็ทบทวนในเรื่องตารางการใส่เครื่องหมายในส่วนของกระจกและเลนก่อนนะครับ พี่ก็เขียนตรงนี้นะครับ เพื่อจะพยายามฝึกน้องๆพาเขียนนะครับ อันนี้ก็ F ก็คือความยาวโฟกัสใช่ไหม S ระยะวัตถุ S dash นะครับระยะภาพเสร็จแล้ว กระจกเว้า คู่กับ เลนนูนนะครับอันนี้น้องจำให้ได้นะครับ เพราะนั้นตรงข้ามกันก็คือกระจกนูน ก็ต้องคู่กับ เลน เว้านะครับคราวนี้การใส่เครื่องหมาย นะครับ ความยาวโฟกัสนะครับกรณีเป็นกระจกเว้าเลนนูนก็เป็นบวกนะครับกระจกนูนเลนเว้าเป็นลบนะครับ ระยะวัตถุเป็นบวกเสมอนะครับระยะภาพ ระยะภาพพี่ขอใช้สีม่วงระยะภาพเป็นบวกเมื่อ เกิดภาพจริงนะครับ เป็นลบเมื่อ เกิดภาพเสมือน นะครับเพราะว่าเลนเว้ากระจกเว้าเลนนูนจะเกิดทั้งภาพจริงภาพเสมือนส่วนกระจกนูนเลนเว้าจะเกิดภาพเสมือนเท่านั้นเพราะงั้นมันก็กลายเป็นลบ ภาพ เสมือนนะครับ พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็มาลุยโจทย์กันต่อเลยดีกว่านะครับ โจทย์บอกว่านะครับวางวัตถุสูง5เซนติเมตรไว้หน้ากระจกเป็นระยะ5เซนติเมตรนะครับ ได้ภาพเสมือนขนาด3เซนติเมตร จงหาระยะโฟกัสนะครับ และชนิดของกระจกนะครับ เพราะงั้นเราก็ทบทวนสูตร1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash คราวนี้เรามาดูว่า เราจะใช้เครื่องหมายอะไรนะครับเครื่องหมายอะไร เพราะนั้นโจทย์กำหนดว่ายังไงครับตึ๊ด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  ได้ภาพเสมือนขนาดนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวแปร ได้ภาพเสมือนนะครับได้ภาพเสมือนขนาด เพราะงั้นถ้าได้ภาพเสมือนเป็นยังไงครับ มันก็ต้องเป็น กระจกนูนแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้ ว่า เรากำลังทำโจทย์เกี่ยวกับกระจกอยู่เพราะฉะนั้นมันคือ กระจกนูนแน่นอนครับได้ภาพเสมือนนะครับเพราะคำว่าภาพเสมือนเป็นตัวบอกว่ามันเป็น กระจกนูนเพราะกระจกนูนให้ภาพเสมือนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องหมายมันก็จะเป็น เครื่องหมายก็จะเป็นลบนะครับ เครื่องหมาย s dash ก็จะเป็นลบ คราวนี้เราก็ พิจารณาตรงไหนอีก คำว่ากระจกนูนนะครับจะได้ภาพเสมือนแล้วก็ต้องมีขนาดเล็กกว่านะครับขนาดเล็กกว่าวัตถุ 5เซนติเมตรนะครับ ได้ภาพเสมือน3เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้เราพิจารณาว่าจะเป็นกระจกเว้าได้ไหมเพราะกระจกเว้าก็เป็นภาพเสมือนได้แต่ว่า มันได้ภาพที่มีขนาดเล็กคราวนี้พี่จะทบทวน ก็คือ กระจกเว้านะครับจะได้ภาพจริงที่มีขนาดใหญ่ กว่าหรือเล็กกว่านะครับถ้าได้ภาพเสมือนจะต้องมีขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับ กระจกนูนนะครับจะได้ภาพเสมือนที่มีขนาดเล็กเท่านั้นนะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็คือมันเป็นกระจกนูนแน่นอน คราวนี้เราก็มาแทนสูตรเลยนะครับ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash นะครับเราค่อยหา f ถูกไหม มันก็กลายเป็น1ส่วน f ก็เท่ากับนะครับ1ส่วน5บวก1ส่วนลบ3นะครับ พอบวก1ส่วนลบ3 1ส่วน f มันก็เลยได้เท่ากับตรงนี้มาตรงนี้นะ1ส่วน f มันก็ได้เท่ากับลบ2ส่วน15นะครับเพราะฉะนั้น f ก็คือ15ส่วนลบ2ซึ่งมันก็เท่ากับ ลบ 7.5 เซนติเมตร มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่ 5 ครับ เกี่ยวกับกระจกนะครับ ทันตแพทย์ถือกระจกเว้านะครับ รัศมีความโค้ง 4 เซนติเมตร ห่างจากฟันที่ต้องอุดเป็นระยะ 1 เซนติเมตร ทันตแพทย์จะเห็นฟันในกระจกขยายเป็น กี่เท่านะครับ อันดับแรกเราก็รู้ว่ารัศมีความโค้งก็คือ r ใช่ไหมครับ รัศมีความโค้ง r เท่ากับ 2f นะครับ เพราะฉะนั้น f นะครับ ก็คือ ความยาวโฟกัสต้องเท่ากับ r ส่วน2เนี่ยจากสูตรนี้ย้ายข้างนี่นะ เพราะงั้นความยาวโฟกัสเราก็ได้แล้ว ตัวนี้เป็น ตัวบอกความยาวโฟกัส ก็เท่ากับ ความรัศมีความโค้งส่วนด้วย2นะก็เท่ากับ 4 ส่วนด้วย 2 เท่ากับ2เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราได้ f นะเท่ากับ2เซนติเมตร โจทย์กำหนดอะไรครับ กระจกเว้านะครับ ห่างจากฟันที่ต้องอุด ระยะ1เซนติเมตร ห่างจากฟันก็คือค่า s นะครับ ค่า s ก็คือระยะวัตถุ s เท่ากับ1เซนติเมตร โจทย์ต้องการหาอะไรครับ โจทย์ต้องการหา m นะครับ หา m ว่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็เขียนสูตรการหา m ก่อน สูตรการหา m ก็คือ m เท่ากับ f ส่วน s ลบ f เท่ากับ s dash ลบ f ส่วน f เท่ากับ s dash ส่วน s เท่ากับ i ส่วน o มันอาจจะยาวหน่อยแต่ว่ามันมีความจำเป็นที่น้องต้องจำนะครับ คราวนี้เราก็ดูนะครับ เรามีอะไร มี f มี s เราต้องการหา m นะครับ สูตรการหากำลังที่มีแค่ f และ s ก็คือ ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ตัวนี้ เพราะงั้นเราก็ได้ละ m ก็เท่ากับ f เรามาได้เท่ากับ 2 นะครับ ส่วน s เราได้เป็น 1 นะครับ 1 แล้วก็ลบ f ก็คือลบ 2 มันก็เท่ากับนะครับ 2 ส่วนลบ 1 นะครับ m ก็เท่ากับลบ 2 นะครับ แต่เวลาเราตอบนะครับ m ติดลบเพราะอะไรครับ m ติดลบเพราะว่ามันเป็น กระจกเว้านะครับ กระจกเว้า m จะเป็นลบนะครับ เพราะงั้นเราก็ตอบเป็นเท่ากับ 2 เท่า ข้อสุดท้ายนี้ที่ m ติดลบเท่ากับลบ 2 นะครับ เพราะว่านะครับ กำลังนะครับ กำลังขยาย m นะครับ จะเป็นลบก็คือได้ภาพเสมือนนะเมื่อกี้ก็คือทันตแพทย์นะครับ ใช้ ในส่วนของกระจกเว้านะครับ ส่องนะครับ เข้าไปนะครับ ที่ฟันที่มันอุด เพราะฉะนั้นมันก็คือเกิดภาพเสมือนขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นค่า m ที่เราคำนวณออกมา มันก็เลยได้เท่ากับลบ 2นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างโจทย์นะครับในการ ฝึกทำนะครับ โจทย์ในเกี่ยวของเรื่องของกระจก ถ้ายังไงก็ให้น้องๆนะครับ ไปฝึกนะครับ ไปฝึกทำดู โดยเปิดคลิปวิดีโอที่พี่ แนะนำนี่แหละนะครับ ฝึกทำไปพร้อมๆกันหลายๆรอบ น้องๆก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น